ครับผมพบกับช่องมนตรีไอเดีย Channel เนาะนะครับ อันนี้ก็ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็ สวยงามมากนะครับก็ประดับประดาด้วยแสงสีนะครับผม นะครับ ครับ ประดับประดาด้วย เกี่ยวกับธงนะครับ ธงทิวต่างๆนะครับผม เหมือนกับตามงานวัดต่างๆนะครับ ครับสวยงามนะครับตั้งแต่นู้น ปากทางเข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณ6ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนาะ นะครับอย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะครับผมนะครับ สวัสดีคุณดีแท็กนะครับขอบคุณคุณดีแท็กนะครับ น้องสุนฟ้าถึงไหนแล้วเนาะ ได้ที่พักยังครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับไหนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผม เดี๋ยวจังใด สินอนนำกันบ่ <laughs> อัดสามเลย เพิ่งผ่านด่านครับผม สวยมากครับน้องอสุนฟ้านะครับปีที่แล้วยังไม่มี แสงสีแบบนี้เลยนะ ปีนี้อลังการมากนะครับ คุณสมศรีสวัสดีครับ คุณวันนาสวัสดีครับผม ถ้าโทรศัพท์ท่านใดเนาะที่แบบว่าใหม่ๆเนาะแบบว่าความละเอียด ของเม็ดสีนะครับมันจะชัดกว่านี้นะครับของผมก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับ อาจจะมั่วเนี่ยเนาะ ถ้าเดินดูรอบๆนะครับ โอ้ยนะครับง่ามไฟนะครับผม ตอนที่มารอบที่แล้วยังไม่มี ประตูทางขึ้นนะครับยังไม่มีนะครับตอนนี้มี สี่จุดเนาะ นะครับผมประตูทางขึ้นนะครับ จะเป็นตาม จะเป็นพญานาค เรียกว่าอะไรบริวารนะครับผม ลุงก็เขาสร้างเพิ่มนะครับผม นี่ครับเป็นนาคบริวารนะครับ นี่นะครับผม มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ <laughs> มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หูบ่ผู้ใด นี่นะครับผมมาพ้อกันอีกแล้วเด้อ นะครับ ผมพอดี ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับผมเก็บคลิปไปพร้อม ให้บรรยากาศเนาะเบิ่งย่ำมาแรงนะครับผม เพราะว่า เขาทางนี้จะให้ไลฟ์ประมาณ 17 นาฬิกานะครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับประกาศนะครับ
เนาะ 15 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ
ประกาศนะครับสำหรับ
5โมงถึง1ทุ่มนะครับ
ทีมงานนะครับคณะกรรมการนะครับนักดนตรีนักร้องนะครับที่จะทานอาหารนะครับในส่วนบูธของอาหารนะครับ
ไลฟ์สดได้นะครับถ้าหมดเวลาก็คือไม่ได้ไลฟ์นะครับผม
คุณนิสารักษานะครับด้านในนะครับอาหารเสร็จแล้วนะครับท่านที่จะรับประทานอาหารนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ไปเดินกันต่อนะครับ
ทีมงานนะครับยูทูบเบอร์นะครับพร้อมด้วย FC ที่จะรับประทานอาหารนะครับด้าน ของคุณนิสานะครับอาหารเสร็จแล้ว
อันนี้จะเป็น พิธี
นะครับขอเรียนเชิญเลย
รำพิธีนะครับ
นะครับ
เกี่ยวกับ พานบายสีนะครับนี่ครับพานบายสีใหญ่ใหญ่มากนะครับนี่ครับ นี่ครับพานบายสีนะครับอันพานบายสีนี่ รู้สึกว่าจะนำมาจากคำชะโนดเลยนะครับผมทีมงานนะครับผม ทีมงานที่เพิ่นมีประสบการณ์เนาะจากคำชะโนดเลยนะครับ ที่จัดเตรียมมานะครับ อลังการมาก นี่ครับ ดูครับผม ซุ้มประตูนะครับนาคบริวารนะครับผม งามอีหลีนะครับผม มันจะเกี่ยวกับไฟด้วยเนาะ
นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับก่อนจะลำยืนรอสัก1 นาทีนะครับยูทูบเบอร์นะครับทั้งหมดนะครับ
เขามีถึงกี่โมงครับพี่มนตรี
ที่ไลฟ์สดอยู่นะครับพอถึงเวลา 19 นาฬิกา
เห็นไหมครับ
นะครับทั้งสายนอกสายในนะครับขอให้ลงไลฟ์นะครับแล้วก็ให้ถ่ายคลิปนะครับเท่านั้นนะครับ
19 นาฬิกาก็จะหยุดงดแล้วนะ
เวลา 19 นาฬิกานะครับให้ลงไลฟ์นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืม
ฝากประชาสัมพันธ์ นะครับยูทูบเบอร์ทั้งสายนอกสายในทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่องมนตรีไอเดีย Channel นะครับขออนุญาตลงไลค์นะครับผมสำหรับคลิปนะครับผมสวัสดีครับ